สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มารู้จัก Colocasia ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า บอนเลมอนไลท์ ดูความกว้างของใบเขานะครับเพื่อนๆ อันนี้คือรูปตอนที่ว่ายังไม่ลงกระถาง ยังไม่ได้เอามาใส่กระมังครับ เนี่ยพอใส่กระมังครับเราก็ เขาก็เริ่มจะให้หน่อ มาสองหน่อแล้วครับ หน่อแรกเริ่มใหญ่แล้ว ป้ายนั้นเอามันเป็นป้ายต้นไม้ชื่ออื่นนะครับ เอามาเสียบไว้เฉยทำสัญลักษณ์ไว้ ดูความสวย อันนี้คือหน่อที่สองนะครับ หน่อเล็กเพิ่งออกมาเพิ่งเห็นมาเช้านี้เพิ่งโผล่ ความสมบูรณ์ของต้นแม่ก็ ถือว่าสมบูรณ์โอเคนะอวบ ทรงต้นเตี้ยไม่สูงเก้งก้างนะครับ ต้นแม่ต้นนี้ แล้วก็ใบใหญ่พิเศษ ทรงใบกว้าง สีก็เด่น มีตำหนิ ที่ใบนิดหน่อยนะเป็นรู แมงกินหรือโดนอะไรไม่รู้ ตอนนี้ผมก็เริ่มเก็บได้หลาย ต้นละในตระกูลโคโลคาเซีย พอเราเริ่มเอาเขามาใส่กระมังแล้วก็ เอาดินโปะโคลนเยอะๆผสมกับมะพร้าวเขาก็ เริ่มแทงหน่อออกมาให้เรา เรื่อยๆนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นแม่นกกิ่งก้านนะ ก็ กระแสตอนนี้ก็ ถือว่าขาดตลาดแล้วครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ว่าผมจะขยายให้มันเยอะๆ